ห้องสมุดเก่าแก่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งมีข่าวลือกันว่าในคืนเดือนดับจะได้ยินเสียงกระซิบดังมาจากมุมมืดในห้องสมุด ในคืนนั้นนั่นเองแหละ ที่นักศึกษาคนหนึ่งชื่อว่านุ่นตัดสินใจอยู่ในห้องสมุดจนดึกดื่นเพื่ออ่านหนังสือสอบ เมื่อมันอยู่ในห้องสมุดที่เงียบสงบนั้น อยู่ๆนุ่นก็ได้ยินเสียงกระซิบที่มาจากชั้นหนังสือ เสียงนั้นมันเรียกชื่อของเธอ นุ่นตกใจกลัว แต่ก็พยายามตั้งสติ เธอคิดว่าอาจจะเป็นเสียงของเพื่อนที่มาแกล้งเธอ เธอเดินไปตามเสียงและพบว่าไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้น เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงนั้นดังขึ้นและชัดเจนขึ้น นุ่นได้ยินเสียงนั้นพูดว่า เจ้ามาหาข้าทำไม
เป็นเสียงผีที่น่ารักมากเลยล่ะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ซินค่ะ <laughs> คือนุ่นรีบเก็บหนังสือวิ่งออกจากห้องสมุด เธอไม่กล้าหันหลังกลับ แต่ในวันรุ่งขึ้น นุ่นก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่เพื่อนๆไม่มีใครเชื่อ แล้วก็ว่ากันว่านุ่นอาจจะแค่อ่านหนังสือมากเกินไป แล้วก็คิดมากแล้วก็เก็บมาคิดนั่นแหละนะ แต่ว่านุ่นอยากรู้จริงๆ ในคืนนั้นแหละ นุ่นก็เลยไปดูที่ห้องสมุดอีกครั้ง อยากรู้ว่าตัวเองคิดไปเองหรือเปล่า นุ่นเข้าไปในห้องสมุด รู้สึกได้ถึงความเย็นที่เต็มไปในห้องนั้น นุ่นเดินตรงไปที่ชั้นหนังสือชั้นนั้น ที่เมื่อวานได้ยินเสียงกระซิบ และมันก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งนุ่นได้ยินว่า เจ้าเป็นของข้าแล้ว นุ่นตกใจกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวพยายามวิ่งหนี แต่อยู่ๆก็ถูกเงานั้นน่ะ รูปร่างคล้ายคนดึงเข้าไปในความมืดในวันรุ่งขึ้น เพื่อนๆของนุ่นไม่เห็นนุ่นมาเรียน ด้วยความเป็นห่วงก็เลยไปเยี่ยมที่หอพัก และก็ไม่เห็นร่องรอยของนุ่นอีกเลย
อาจเป็นคดีคนหายที่เบื้องหลังคือนุ่นอาจถูกผู้ไม่หวังดีสร้างสถานการณ์ให้เข้าใจผิดแล้วก็ลักพาตัวไปหลังจากนั้นก็ได้นี่ และทีนี้น่ะพอนุ่นเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องผีเราไปเล่าให้เพื่อนฟัง เลยทำให้พวกเพื่อนๆคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระก็เลยไม่ให้การช่วยเหลือ แล้วก็ใช่เรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่นุ่นน่ะโดนเพื่อนแกล้งก็ได้นะ
พี่ซินน่ะสมกับเป็นพี่ซินของเอลิโอเลยล่ะค่ะนะ คือการตีความเรื่องราวผีๆในรูปแบบของคดีอาชญากรรมเนี่ยหรือการกลั่นแกล้งกันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นได้ใช่ไหมล่ะคะ มันเป็นคดีคนหาย ก็เป็นไปได้ว่านุ่นอาจจะถูกผู้ไม่หวังดีล่อลวงหรือว่าลักพาตัวไปอย่างที่พี่ซินสงสัย โดยใช้สถานการณ์ในห้องสมุดเป็นฉากบังหน้า เสียงกระซิบที่ได้ยินอาจจะเป็นเสียงของคนร้ายที่พยายามทำให้สับสนและก็หวาดกลัว การหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย อาจจะเป็นการวางแผนของคนร้ายเพื่อที่จะอำพรางก็ได้ การกลั่นแกล้งกัน อันนี้เนี่ยน่าสงสัยเลยล่ะ เอลิโอเนี่ยเห็นด้วยกับพี่ซินเลยล่ะค่ะนะ เพราะว่าเพื่อนของนุ่นเนี่ยอาจจะร่วมมือกันแล้วก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องก็ได้ใช่ไหมล่ะคะนะ จะรู้ชื่อของนุ่นได้ยังไงใช่ไหมล่ะคะ เสียงกระซิบอาจจะถูกสร้างขึ้นโดยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงการหายตัวไปของนุ่นอาจจะเป็นเพียงแค่การแกล้งทำหรืออาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ซับซ้อนกว่านั้นค่ะ ขนาดนั้นเลยล่ะค่ะ AI มันตอบมาอย่างนี้เลยล่ะค่ะพี่ซินคะ